มีความจริงหนึ่งเกี่ยวกับ NATO ที่แทบไม่ค่อยถูกพูดในที่สาธารณะ และไม่ค่อยถูกอธิบายให้ประชาชนเข้าใจอย่างตรงไปตรงมา นั่นคือ NATO ไม่ได้มีอำนาจของตัวเอง อย่างที่หลายคนเชื่อกัน หลายประเทศเชื่อว่าการเป็นสมาชิก NATO คือหลักประกันความมั่นคง แต่คำถามสำคัญคือ องค์กรนี้มีอำนาจจริงของตัวเอง หรือเป็นเพียงเวทีที่อำนาจของประเทศหนึ่งถูกนำมาใช้ร่วมกัน วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมที่ไม่ค่อยได้ยิน มอง NATO ผ่านโครงสร้างอำนาจจริง ไม่ใช่ผ่านคำแถลงหรือภาพลักษณ์ NATO ถูกสร้างมาเพื่ออะไร NATO ถูกก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ในบริบทของสงครามเย็น เป้าหมายชัดเจนมากคือคานอำนาจของสหภาพโซเวียต NATO ไม่ได้เกิดจากอุดมการณ์สันติภาพลอยๆ แต่เกิดจากตรรกะของดุลอำนาจ ใครแข็งใครอ่อนใครคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ ในเวลานั้นยุโรปอ่อนแอจากสงครามโลก สหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งที่สุด NATO คือช่องทางที่สหรัฐนำอำนาจทางทหารมาปักหลักในยุโรปอย่างถาวร นี่คือหลักฐานของ NATO และเป็นจุดตั้งต้นของความไม่สมดุลเชิงอำนาจ ที่ยังดำรงอยู่จนถึงวันนี้ เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คำถามที่ไม่ค่อยถูกถามในที่สาธารณะคือ NATO ยังจำเป็นอยู่หรือไม่ ถ้ามองตามเหตุผลดั้งเดิม NATO ควรหมดบทบาทไปแล้ว แต่ NATO ไม่ยุบ เพราะในโลกความจริง NATO ไม่ใช่แค่เรื่องรัสเซีย แต่คือเรื่องอิทธิพลของสหรัฐในยุโรป การมี NATO คือการที่อเมริกายังมีที่ยืนทางทหาร ทางการเมือง และทางยุทธศาสตร์ อยู่ในยุโรป นี่คือสิ่งที่ไม่ค่อยถูกพูดตรงๆ เพราะมันไม่ใช่เรื่องสวยงาม แต่มันคือความจริงเชิงอำนาจ คำถามสำคัญที่สุดคือ NATO มีอำนาจของตัวเองจริงหรือไม่ คำตอบคือแทบไม่มี NATO ไม่มีทหารเป็นของตัวเอง ไม่มีอาวุธเป็นของตัวเอง ไม่มีระบบข่าวกรองเป็นของตัวเอง ทุกอย่างมาจากประเทศสมาชิก และถ้ามองลึกลงไป อำนาจหลักทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ เทคโนโลยี ระบบสั่งการ หรืออาวุธเชิงยุทธศาสตร์ ล้วนมาจากสหรัฐอเมริกา ถ้าวันหนึ่งตัดสหรัฐออกจาก NATO องค์กรนี้จะยังมีชื่อ แต่จะขาดพลังในการปฏิบัติการจริง พูดให้ชัด NATO คือโครง สหรัฐคือเครื่องยนต์ เมื่อโดนัลด์ทรัมป์พูดถึงคำว่า แฟนคลับ NATO หลายคนคิดว่าเขาโจมตี NATO แต่ในเชิงอำนาจ ทรัมป์กำลังโจมตีความเชื่อแบบหนึ่ง คือความเชื่อว่า NATO จะปกป้องทุกคนอย่างอัตโนมัติ ทรัมป์มอง NATO ไม่ใช่ในฐานะคุณค่าศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นสัญญาด้านความมั่นคง และในโลกของสัญญา ใครจ่ายใครลงทุน คนนั้นย่อมมีอำนาจต่อรองมากกว่า นี่คือสิ่งที่หลายประเทศไม่อยากฟัง แต่ทรัมป์เลือกพูดออกมาตรงๆ หลายประเทศใน NATO เชื่อว่าองค์กรนี้ปกป้องพวกเขา แต่สิ่งที่ไม่ค่อยถูกพูดคือ พวกเขากำลังพึ่งอำนาจของสหรัฐ ไม่ใช่อำนาจของ NATO เอง NATO ไม่มีเจตจำนงอิสระ ไม่มีอำนาจตัดสินใจแบบรัฐชาติ ทุกการเคลื่อนไหวสำคัญ ต้องผ่านอเมริกา ในทางปฏิบัติ NATO คือเวที ที่อเมริกาใช้อำนาจของตัวเอง ยังมีความชอบธรรมทางการเมือง เมื่อมอง NATO ผ่านโครงสร้างอำนาจจริง เราจะเห็นว่า NATO ไม่ได้มีอำนาจเป็นของตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องดีหรือร้าย แต่มันคือความจริงของโลกมหาอำนาจ NATO ไม่ได้ปกป้องประเทศใดโดยตัวมันเอง แต่สหรัฐอเมริกาต่างหาก ที่ใช้องค์กรนี้เป็นกรอบในการใช้อำนาจ ในโลกแห่งความจริง ความมั่นคงไม่ใช่คำสัญญา และไม่ใช่โลโก้ แต่มันคืออำนาจที่คุณถืออยู่จริง